อันหนึ่งเอาเป็นโรตี โรตีไม่ใส่อะไรเลย
โรตีธรรมดา
เออโรตีธรรมดาไม่รู้เขาเรียกอะไร
นมน้ำตาลใช่ไหม
นมน้ำตาลค่ะ แต่ว่าไม่ใส่กล้วยไม่ใส่ไข่ค่ะ ไม่ใช่ <laughs> นมน้ำตาลใส่เหมือนเดิม
เลยลาบ
<laughs> ก็ต้องบอกเลยโรตีไม่ใส่ไข่ใช่ไหม
โรตีธรรมดาพี่
อ๋อโรตีธรรมดา
ก็หนึ่งธรรมดาสองนะ
อ๋อมันแปลกไปเพราะหนูไม่ไม่ไม่เอากล้วยลงไปทอดไง
อ่าก็ใส่
ก็เลยต้องใส่
ก็ยี่สิบนะครับ
ครับครับครับเดี๋ยวเผื่อให้ไปแผ่นหนึ่ง
ไม่ต้องแถมนะ
อ๋อไม่ต้องแถมนะโอเค
ใจเกรงใจ
คิวยาวไหมคะบัง
อ๋อไม่ไม่ยาวครับเนี่ยสั่งก็ได้เลยแล้วเดี๋ยวทำให้เลย
อ๋อ
ครับมีมีไม่กี่เจ้าเนี่ยนี่สองเจ้าก็หมดแล้วนะครับ
เอาเอาเอาใส่ไข่
ครับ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 โอเคครับ
อีกอันหนึ่งใส่ใส่ไข่ใส่กล้วย
ครับใส่ไข่หนึ่งใส่ไข่ใส่กล้วยหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวมาเอา
โอเคครับผมได้ครับ
ก็แถมนมเยอะๆก็ได้
เอาใส่นมเยอะๆนะจอร์จใส่นมเยอะๆโอเคเอาจอร์จถอนตังค์ให้หน่อยนะ
เดียวพอเป็นเดียวเป็นเดียวใส่นมเยอะ
ตอนนี้ เป็นเดียวนี่ จอร์จตังค์ให้ไป อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ธรรมดาใส่นู้นอันหนึ่ง
เดียว สองแผ่น
สองแผ่นเหรออ๋อใส่นมเยอะแผ่นหนึ่งโอเคเอาจอร์จ
อันนี้ใส่คนละครึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไฮโซ
เอาเอาควังควังควังเขาจ่ายคนละครึ่ง
คนละครึ่งค่ะ
แล้ว
นี่ค่ะ น้องใจก็เนี่ย
ฮะเออ
ใส่กล้วยหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
ไอ้กล้วยหนึ่งธรรมดาหนึ่งอ่ะ กล้วยหนึ่งธรรมดาหนึ่งเออ สามสิบสามสิบ
จ้าจ้าจ้า
เอา ว้าว
ของของพี่อะไรนะครับ
เสร็จแล้วแหละ
ได้แล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะ ไม่เสร็จพลื้อ
นะให้มาได้มาได้มาซื้อตั้งเต็มรามเนี้ย
นั่นเลยโชคดีไปแล้ว
นั่นเลยฮะ
ต้นเก็บบ้านด้วยนะ
ของน้ากล้วยอย่างเดียวไหม
กล้วยอะไรนะคะ
ของน้ากล้วยอย่างเดียวหรือกล้วยไข่
มีใส่ไข่สองธรรมดาสองแล้วก็กล้วยหนึ่ง
กล้วยอย่างเดียวนะ
ครับผม
โอ้กล้วยเดียวเพชรหนึ่งเหรอ
กล้วยโรตีกล้วยนะเห็นไหม
จ้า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  จอดตอบเดี๋ยวใส่กล้วยข้างในไปนั่นหนึ่ง ไหนอ่ะ
ใส่ไข่สองทำมัน หกสิบบาท เฮ้ย
อย่ายิกยัก
แล้วก็กล้วยหนึ่งไง
อย่ายิกยัก คนละครึ่งนะเนี่ย
ไปลูกใหญ่มา
กล้วยก็คนละครึ่งนะ ครับ
ใส่ไข่
ใส่ไข่ฮะ
ใส่ไข่ใส่ไข่เน้นไปก็มีจานนึง ใส่ก็เป็นไข่ไข่ไข่
ใส่ไข่อย่างเดียว เอาได้ เมมโมรี่ไปแล้ว
สองจานนะ
สองจานเลยใส่ไข่สองไอ้แป้งสองแผ่นจานหนึ่งแล้วก็แป้งแผ่นเดียวจานหนึ่ง เมมโมรี่ไปหมดแล้ว
ความจำดีตัง
เดี๋ยว
ใส่ไข่แผ่นหนึ่งค่ะเดี๋ยวเมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอาเดี๋ยวมาเอาก็ได้ เออใส่กล้วยข้างบนคนละครึ่ง
ใส่ดี
นี่กล้วยนี้กล้วยเขาเอาไปเมืองนอกแต่เขาเครื่องบินมันไม่ไป เขาลงมาจอดที่นี่เลย
คนไทยได้กิน
อ่าไป
ใส่แต่นมนะคะ
เอาเอามิดไปเที่ยวมิดรัดลูกโอ้ยรัดมันง่ายดีด้วยน้องตามาทำไม่ทุก สักเพลนมาไม่ดื้อนั่งคุยกันยกกันได้ เราอยู่นะ
ไปเรื่อยๆแล้วพี่ติงอ่ะ
ไปเรื่อยเลยนั่งคุยกันวัวกันเรื่อย เล่นกันไปเรื่อยมั้ง เราเล่นมาได้ทุกคราลูก
ใส่เรียบร้อยแล้ว